โอ้กูมีคาถาไฟเห็นไหมเนี่ยกูเดินแบบไม่ต้องปักไฟอ่ะ เนี่ยคนละเกมนะ ทางนี้ทางนี้มาทางนี้ก่อน
เฮ้ยจุดฟาร์มบอด
ไป
มันหลับจริงป่ะเนี่ยตัว
ดับจริงดิเยี่ยมมึงแค่ง่ามองไม่เห็น กูล้อเสาออกน่าจะได้นะมันไม่คงไม่ส่งผลอะไรกับบอสหรอก เดี๋ยวมึงเอากระโหลกไป อย่าพึ่งนะ ดูของ เดี๋ยวสอนวิธีครับไอ้นี่ก่อน ครับให้คุณดูก่อนก็คือเอาผลึกกระโดดกระโหลกคริสตัลนะคลิกขวา
โอ้ย
มันก็จะทำการคราฟให้ตัวเองที แต่ว่าจะหาเจอไอ้ตรงเนี้ยมันก็ใช้เวลาเยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้คุณก็คราฟไปให้หมดเลยถ้าคุณคิดจะฟาร์มกี่ครั้งก็แล้วแต่คุณเนี่ย เราจะฟาร์มสัก4 ครั้ง เฮ้ยเอิร์ธทุบทิ้งเลยเหรอ
เกะกะเกะกะ
ไม่ใช่ว่าเราก็เอากระโหลกไปวางไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ตรงข้างหน้ามึงอะ
ตรงเนี้ย พร้อมยัง กูจะทำสนามก่อน
เคลียร์อะไรเรียบร้อยกันเนี่ย
มันเกี่ยวกับอะไรวะ มันคือหินไอ้นี่ใช่ไหม
อีกที่ทุบไม่ได้
ไปหยิบไปงี้กัน เรามีกระโหลก4 อัน
ไถพื้น มึงเจอดันเจี้ยนใหญ่ฮะ
ยังเจี้ยงใหญ่น่าจะยัง โอเค งั้นจะวางกระโหลกนะ
เลยเลยว่างเลยว่างเลยว่างเลยเลยเลย
มาแล้วมา ชิบหลบ
โอ้
ปล่อยวงโอ้เฮียเจ็บ
แรงอยู่นะ
มึงฮิวตัวเองไม่ค่อยได้หรอก
อุ้ยเค
โอ้มึงถ้ามีค่าแค่นี้ก็โอเคแหละ หลบ มึงเล็งกูมึงเล็งกูมึงเล็งกูเพราะกูเป็นคนอัญเชิญ
ง่ายนะ
ตายจบ
เนี่ย
แค่นี้มันเป็นมึงไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
บ้านมึงอะ
โอ้ฟัก โอ้โหเหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดไฟโอ้ยเยี่ยโอ้ยอะไรเยี่ยอะไรโอ้ย
เออไปฮิวไปฮิวมึงกำล่ามึงกำล่ามึงทำกำเบกเยอะเกิน ไปฮิวก่อนเลยไปฮิวก่อนเลย
โอ้
กูจุกกูจุกกูจุก อย่างงี้
ก็ตีได้อะแต่วันแรก
โอ้อย่าแลกอย่าแลกอย่าแลกอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
มือแล้วจริงกู มันไฟมันเยอะ
โอ้ยเหี้ย โอ้ชิบหายแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หิวแป๊บนึง ขึ้นลงขึ้นลงเออขึ้นลงเดี๋ยวสู้กับบอสขึ้นลงขึ้นลง
โอ้ ไอ้กูได้ตีหน่อยดิโอ้โห
โอ้เหี้ย
เออตีนะ
แม่งอัดหน้ากูเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย มันขึ้น
ไอ้แปดเตือน ขอตีหน่อยมาตีหน่อยโอ
มัน ลง้
ย อุ้ย
ตายโอเค
เอ้ยอะไรดี
มีร่างสาวไหมมีร่างสาวไหมมาดิมาดิ
โอ้ย เฮ้ยไม่มีหรอ
ไม่มีโอเคมีของอะไรบ้างอย่าเพิ่งโดนะ
กิจพิธีกรรม
กี่ปีกรรมอยากได้ไหมมึงอะ เฮ้ยเออกูของสื่อได้ปะ
สื่อทำไงอะ
damage ระยะไกล เฮ้ย
เอาไปดิ เอาเราจะตีระยะไกล
ขอสร้อยด้วยนะ สร้อยปึ๊บปึ๊บ
เอาตีกับอ๋อดาบ
จอบพี่คำรูปมาให้หมดก่อน เอามาให้หมดก่อน
รูดเก็บ
แล้วก็เดี๋ยวคุบกล้อง โอ้ยเหี้ย กด กูวางนะ
กูอยากตีนกฟินิกซ์มาก
มาแล้ว โอ้ยเหี้ยอู้หลบหลีกหลบหลีกขอบคุณครับ
กูแลกเลยกูแลกเลยแลกวะ
แล้วได้แล้วได้ไอ้เงี้ยได้แล้วมันเล็งกูมันเล็งคนยิงไกล
แลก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 ไอ้เหี้ยจะตายแล้วตีมันตายไอ้เหี้ยโอ้เป็นหนึ่งหิวแบบหิวแบบ
เรียบร้อย เก็บกูครึ่งเฟสครึ่งเฟสละครึ่งเฟสละ ลง มันกีลงเฮ้ยไอ้เหี้ยกีขึ้นไอ้สัตว์
โอ้โห
มันใส่ของกีอยู่ไกลสุด ยังอยู่แนวเดียวยังอยู่แนวเดียวกัน หลบหลบหลบมาลงมา กูลืมไปกูไม่มีหนังสือจุกหนีแล้วว่ะ กูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่ เฮ้ยมาหากู หลบ ฮิวไว้ฮิวไว้เฮ้ยฮิวไว้
นี่แหละเนื้อยาเนี่ย
อยู่ใกล้กูอยู่ใกล้ มองกูพังไปหนึ่งไม่ได้ โอ๊ยโอ๊ย กินยากินยากินยา
โอ้ยขอสักทีนึงเถอะ
อยู่ข้างล่าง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  อยู่ข้างๆกู
จะตายแล้ว
ซ้ายโอ้ยเหี้ย สวย
เอ้ย
โหกองไฟลุกเฮ้ยไม่เห็นกองขับเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวิ่งมาเป็นขบวนเลยเหี้ย มึงรู้ว่าแบบเอ้ยบอสลงไงอะไรเงี้ยขอไอ้นี่ไง
เออ มันบอกความเร็วอะไรวะ
เดี๋ยวดูให้ ความเร็วระยะประชิด อันเนี้ยที่จริงก็ของมึงนะ มึงจะเอาปะล่ะความเร็วระยะประชิดเพราะกูกะจะไม่ใส่เซตนี้เลยละ
มาดิ
เอาไป คือเซตนี้มันบวกทุกอย่างเว้ยบวกความคือมันเป็นสายความเร็วอะไอ้เซตเนี้ยแกมึงต้องกลางไอ้สมุดยังอะ แกสมุดมัน damage ยาไก่เว้ยเออ
กูมีสร้อย
สร้อยเยอะนะ
ความเร็วโจมตีระยะไกล
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ figure นี่หายากนะเอิร์ธ
มือประดับปัจจุบันเฮ้ยครบเลยว่ะเซตนี้
ใส่ไปมึงใส่ไปเลย
ใส่เลยเกิดอะไรขึ้นวะ
แกเรื่องมึงลดนะถ้าใส่อ่ะ มันลบที่เรามึงเห็นป่ะ
เราเลือกตัวเองเหรอ่ะ
ใช่มันลบด้วยตัวเองเห็นป่ะมึงได้ยินเสียงไหมกำปึก มาอีกรอบไง มาแล้วไง
อือฮึ สุยตุน แล้วทำไมต้องเล็งกูแล้ว
มันรอมึงเลย เฮ้ยกูยิงเร็วขึ้นกูยิงเร็วขึ้น
แต่กูตายเร็วขึ้น
มึงฮิวกันเลยมันไปไอเดกาเมจมึงจะสู้ยาก โอ้โหแหก ยิงกูยิงกู
ขอโทษครับผมผิดไปแล้ว
ลงมาข้างล่างข้างล่างวะ ไปหามแล้ว อุ้ยเหี้ยมึงคิดว่ามึงออไม้เหรอสัตว์ มึงเป็นเอลโกเวอร์เหรอ ไอ้เออชิบหายแล้วโอ้เอื้อกูแก
เออแต่นี่ไง
กูโดนบีบเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยไฟแม่งล้อมไอ้เหี้ย กูว่ามึงดิสไปหน่อยวะมึงเสี่ยงไปหน่อย ไอ้เซกี้กูใส่อะ
ลบพลังชีวิตสูงสุด
โอ้โหมึงก็วิ่งใส่กูเลยนะไอ้บอสเหี้ย คือไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์เผากับความเร็วแบบนี้มันคิดว่ามึงเรื่องดีไหมกูก็โอเค
โอ้
ถอย
กูเป็นมาริโอเนี่ย ไอ้
ไง
เคียตีได้สองที
ไง มาหากูละ มาหาไปหามึงไปหามึง
จะตายแล้วเออหน่อยก็ดีโอ้จะตายแล้วกูจะตาย
ไงไปกินยาก่อนดิ
เดือนแล้ว กินแล้วกินแล้ว แหลกมี
ตายเรียบร้อย มันดีไหมวะศึกนี้ไม่รู้สรรพคุณว่ามันจะดีมันจะโอเคหรือเปล่า ไอ้นี่ไอ้เงี้ยกูวางแล้วไง ไอ้กูจะเป่าท่อรัว โอ้ยเหี้ย เนี่ยบ้าถ้ากูไม่มีไงเมื่อกี้ง่าแหกไปแล้วเหี้ย หนีไม่ทันสัก ไอ้เหี้ย
อีรับเลยถึก
ไอ้ร่างแรกไม่เท่าไหร่
ไปแล้วเว้ยตกใครตกมันแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย แม่งรองากูแล้ว ไปหามึงไปหามึง
เอาไป
แล้วมึงทำ damage เยอะสุด แม่งมาหากูแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเลว
ออกกูจะแตก
เออฆ่ามันได้ก็สุดท้ายก็โอเคแล้ว
จะตายจะตาย
ไอ้เหี้ยพื้นถล่ม
โอ้
เออถอยเออถอยถอย
โอ้โอ้
กูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่
ไปแล้วไอ้
ถอยไปถอยไป
เหี้ยเหลือ 10%แล้วเหลือ10%
ถอยไปเลย
โอ้ยติดเผาไม้ฮิวไปได้
เฮ้ยมันบักมันบักไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันบักไอ้เหี้ย
ไอ้
ถอยถอย
ผักบ้า
โอ้ยเหี้ยอัดหน้ากูเลย มันเอากับมึงเลยวะ มันโกรธแค้นมึงอะ หลบหลีกไอ้สัตว์
จะตายแล้วจะตายแล้วเออ
วาย เรียบร้อย เมื่อกี้กูได้คิวไอ้เหี้ยเพราะอะไรวะแม่งเก่งขึ้นบอกว่าไอ้เหี้ยมึงฆ่าได้ไงกลางกายขึ้นไอ้สัตว์
การ์ดโอราเคิล
ฮะเราขึ้นคืออะไรวะ
อัตลักษณ์ของมีค่า
เอ๊ะ อ๋อของมีค่าเฉยเนี่ยกิกมึงอยากได้ไหม